โหยคุณ เป่าแบบนี้เนื้อก็หายหมด กลับไปนั่งแท่นผู้บริหารเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าผมทำไม่เป็น จะไปสั่งให้คนอื่นทำได้ยังไง
งั้นคุณก็จับมีดให้ถูกก่อน ทำสิ
นี่ไง นี่ อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คุณจับอย่างนี้
นี่
อย่างนี้
อย่างนี้ไง
ไม่เหมือนเลยอย่างนี้
นี่เห็นไหมนี่
มาฉันทำให้ดู
นี่
นี่มา
อ้าว
นี่ เอ้ย
นี่เหรอ
เออ นี่ นี่ คุณหลอกให้ฉันสอนปะเนี่ย
เออ เปล่า ไม่ไม่ได้หลอกสักหน่อย
โอ๊ย
คุณ ไหนดูสิ
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ คุณตั้ม
เฉยๆนะคุณ
ตั้ม พี่ผิดหวังในตัวเธอมากนะ ทำไมทำตัวไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยอะ ปล่อยน้องฉัดนอนที่โรงพยาบาลคนเดียวได้ยังไง
ชฎาฉัตร
ฟ้าใส มือเป็นแผลนี่จ๊ะ ไปทำแผลก่อนเถอะนะ พี่ฤดีคะ อย่าไปว่าพี่ตั้มเลยนะคะ ฉัดเองล่ะค่ะที่เป็นคนปล่อยพี่ตั้มออกมาก่อน อยากให้พี่ตั้มเขามาดูความเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงฉัดจะป่วยอะ แต่ฉัดก็ไม่ได้อยากทำตัวเป็นภาระใครนะคะ
โอ้น้องฉัด หนูนี่จิตใจดีจริงๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกกันดีกว่า ไปจ้ะ
ชฎาฉัตรท่าทางแปลกๆเขาก็แค่คอเคล็ด ไม่ได้กระทบกระเทือนทางสมองสักหน่อย
ดูก็รู้ว่าแสดง
BUGABOOINTER